ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลย เอ่อ จะอารัมภบทยังไงดี เราจบที่เมื่อคราวที่แล้วใช่ไหมคะ เราจบไว้ในหน้าประมาณนี้นะคะ เอ่อ เราพูดถึงเรื่องของ มุมมองของเอ่อแพทย์แผนจีนนะคะ เอ่อ ที่มองในเรื่องของประจำเดือน แล้วก็เอ่อครูก็พูดถึงเรื่องของเส้นลมปราณที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเอ่อเรื่องของประจำเดือน เวลาที่พูดว่าประจำเดือนเนี่ยนะคะ ไม่ได้หมายถึงในช่วงแค่เรามีประจำเดือนนะคะ แต่ครูกำลังพูดถึงรอบประจำเดือน คือ คือในรอบหนึ่งเดือนของเรา คือประมาณ เอ่อ ยี่สิบแปด วันนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ เอ่อ มีประจำเดือนนะคะ เป็นระยะ แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เราเริ่มมีประจำเดือนอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ฉะนั้นขอให้เข้าใจว่าไม่ได้หมายความว่าเราพูดกันแค่ เอ่อ ห้าวันที่เรามีประจำเดือนนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจชัดเจนในเรื่องของ เอ่อ เอ่อ ในเรื่องของฮอร์โมน ในเรื่องของแพทย์แผนจีนด้วยที่เอามาจับกับ เอ่อ หลักวิทยาศาสตร์นะคะ เอ่อ เราจะรู้ว่าพอถึงช่วงในระยะมีประจำเดือนนะคะ คือมีเลือดออกมานะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เป็นช่วงที่ฮอร์โมนเนี่ยไม่ได้มีบทบาทแล้วนะคะ เพราะว่าทั้ง เอ่อ เอสโตรเจนเองหรือโปรเจสเตอโรนเองเนี่ยนะคะ มันจะ drop ลงมานะคะ เอ่อ ต่ำมากแล้ว นะ แล้วก็เป็นช่วงที่เรามีเลือดประจำเดือนออกมา ช่วง ช่วงนั้นเหมือน เอ่อ เราจัดการอะไรไม่ได้แล้ว คือต้องปล่อยแล้วก็ต้องพักนะคะ ดังนั้น เอ่อ เรามาดูในเฟสแรกๆกันดีกว่าว่าเราจะดูแลนะคะ แต่ละเฟสได้อย่างไรนะ ที่ ที่เราจบกันไว้เมื่อคราวที่แล้วนะคะ คือจบไปที่ ที่ในรูปนี้ ทีนี้ครูก็เลยไปหารูปมาเพิ่มนิดหนึ่ง เพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่า เอ่อ ระยะประจำเดือนของเราเนี่ยมันแบ่งออกมาเป็น ห้า ระยะด้วยกัน นะคะ บางตำราเขาก็ไม่แบ่ง ห้า ระยะนะคะ บางตำราเขาก็แบ่งแค่ เอ่อ ระยะก่อนไข่ตกกับระยะหลังไข่ตกนะ แต่อันนี้เราเอาให้ละเอียดนิดหนึ่งนะคะ อ่า ใครที่มาใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมดูข้างล่างหน้าจอให้ครูแล้วก็ unmute ให้ครูด้วยนะคะ มันจะได้ไม่มีเสียง เอ่อ พัดลมเสียง เอ่อ อะไรอย่างเงี้ยแทรกเข้ามานะคะ อ่า ก็ เรามาเริ่มกันนะคะ อ่า จากฝั่งขวามือก่อนเนาะ ดู ดูเฟสที่หนึ่งก่อนนะคะ คือเป็นเฟส เอ่อ ที่เรียกว่าระยะก่อนตกไข่นะคะ อ่า เดี๋ยวนะ ครูกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ระยะไข่ตกเนี่ยนะคะคือระยะที่สองระยะตกไข่หรือไข่ตกเนี่ยเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะเขียนยังไงเนาะ ฉะนั้นเฟสที่หนึ่งเนี่ยนะคะจะเริ่มที่ระยะก่อนไข่ตกนะครูกลับมาหน้านี้อีกทีนะคะเป็นระยะระยะก่อนก่อนไข่ตกหรือระยะก่อนตกไข่เนี่ยเหมือนกันนะคะเขาก็จะเริ่มนับ ตั้งแต่วันที่ เรามีประจำเดือนนะคะวันแรก นะนับจากวันที่เรามีประจำเดือนวันแรกตอนนี้ไข่ยังไม่ตกนะคือพอประจำเดือนเริ่มหมดแล้วเนี่ยไข่ก็จะเริ่มเอ่อเริ่มเริ่ม process ของการตกใหม่นะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะอยู่ประมาณสักหลังจากเราหมดประจำเดือนสักประมาณวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดใช่ไหมคะแล้วก็นับต่อไปอีกนะวันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเอ่อสิบสี่อะไรประมาณนี้นะคะถ้า ประจำเดือนเราอยู่สักประมาณเอ่อรอบเดือนของเราเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบแปดวันนะคะสมมุตินะเพราะว่ารอบเดือนบางคนก็อาจจะนานกว่านี้บางคนก็อาจจะสั้นกว่านี้ก็มีนะคะรอบเดือนปกติเนี่ยอยู่ที่เอ่อประมาณเอ่อสามสิบแปดวันแล้วก็บวกอีกสัก ห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยยังถือว่าเป็นรอบเดือนปกตินะคะ ถ้าอยู่ที่ยี่สิบแปดวันเนี่ยระยะ ตกไข่หรือระยะไข่ตกเนี่ยจะอยู่ประมาณ วันที่สิบสี่นะคะครูกลับมาดูนะมันต้องใช้สอง สองรูปประกอบกันนะแบบนี้ ฉะนั้นในช่วงแรกที่เป็นระยะก่อนไข่ตกอะค่ะฮอร์โมนเอสโตรเจนมีบทบาทช่วงนี้นะคะเอ่อเราเรียกมันว่าเป็นเฟสหยินเพราะอะไร เพราะว่า ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยนะคะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะเพศหญิงเนี่ยในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยนะคะ character อะไรที่เป็นเพศหญิงใช่ไหมมีความนุ่มนวลเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในฝั่งที่เป็นหยินในขณะที่เพศชายเนี่ยก็จะเป็นหยางนะคะเขาก็เลยให้เฟสเนี้ยเฟสแรกเนี่ยระยะก่อนไข่ตกเนี่ยนะคะเป็นระยะของเอ่อเฟสหยินแล้วก็ระยะนี้เนี่ยจะ ระหว่างที่ไข่เนี่ยกำลังพัฒนานะและยังยังไม่ตกนะคะตัวเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะก็จะค่อยๆเริ่มหนาขึ้นด้วยเช่นกันนะคะพอตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ย หนาขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันงอกงามขึ้นเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมดลูกเนี่ยจะเหมือนถ้ำแล้วก็ มันจะต้องมีเขาเรียกว่าอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำ มีความเย็น มีความชื้นนะคะมีลักษณะเย็นมีลักษณะชื้นเพื่อที่จะ เตรียมไว้รองรับนะคะเวลาที่ไข่ออกมาแล้วตกออกมาแล้วแล้วก็มีการผสมกับสเปิร์มแล้วก็มีการปฏิสนธิใช่ไหมคะแล้วตัว ไข่กับสเปิร์มที่เกิดการปฏิสนธิแล้วเนี่ยก็จะเคลื่อนไปแต่อันนี้ยังไม่ถึงนะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงของการเตรียมถ้ำก่อนนะคะระยะก่อนตกไข่เนี่ยเป็นช่วงของการเตรียมถ้ำนะคะเขาจึงเรียกว่าเป็นเฟสหยินเพราะว่าอุณหภูมิมันยังต่ำนะคะแล้วฮอร์โมนที่มีบทบาทนี่คือเอสโตรเจนนะคะซึ่งเป็นเป็นฮอร์โมนฝั่งหยินนะคะแล้วก็พอในช่วงสัปดาห์นี้ในช่วงนี้เขาบอกว่า น่าสนใจตรงที่ว่าพอฮอร์โมนเอสโตรเจนเพิ่มขึ้นนะคะ สารสื่อประสาทนะคะสมองเราเนี่ยจะทำงานได้ดีขึ้นฉะนั้นถ้าจะนัดหมายอะไรตัดสินใจอะไรหรือสอบใช่ไหมคะสอบวินิพนธ์ <laughs> ทำอะไรที่จะต้องเอ่อใช้ความคิดอะไรพวกนี้ค่ะให้ทำในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เหมาะที่จะทำอะไรที่ต้องคิดต้องตัดสินใจนะอันนี้อันนี้ลองลองไปดูนะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเนาะอ่าพอเคลื่อนนะคะยังไม่เคลื่อนนะฉะนั้นพอเฟสหนึ่งเป็นหยินพอพูดถึงหยินปุ๊บนะคะเขาก็จะพูดถึงเรื่องของการบำรุงเลือด นะคะแล้วก็บำรุงพลังฝั่งหยินนะคะเอ่อพอพูดถึงเลือดปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็จะนึกถึงอวัยวะก็คือตัวไตนะคะพลังฝั่งหยินเนี่ยเราก็จะนึกถึงนึกถึงไตอีกเช่นกันนะคะเพราะว่าไตเนี่ยเป็นเป็นที่เก็บสะสมสารจิ้งจำเรื่องสารจิ้งได้ไหมคะพวกเลือดพวกของเหลวต่างๆนะคะที่ร่างกายเนี่ยผลิตออกมานะคะที่เป็น ช่วยให้ เกิดความชุ่มชื้นอะไรพวกนี้นะคะเราถือว่าเป็นพลังฝั่งหยินทั้งหมดซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ก็รวมถึงการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนด้วยนะคะฉะนั้นเฟสนี้จึงเป็นเรื่องที่ พูดถึงการบำรุงเลือดแล้วก็การบำรุงไต เป็นหลักนะคะอ่าพอเริ่มนะคะเข้าสู่เฟสสองคือระยะตกไข่จะสังเกตว่าผมขอกลับไปนิดหนึ่งนะคะมันสั้นๆนะคะประมาณแค่วันหรือสองวันนะคะเลขสองนะเลขสองนะคะตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยก็จะเริ่มเริ่ม drop นะคะแล้วก็ ไข่เนี่ยที่อยู่ในถุงไข่เนี่ยจะถูก push นะคะหรือว่าถูกดันออกมานะคะดันออกมานะเอ่อเดี๋ยวครูเอารูปนี้ให้ดูนะคะมันจะได้เห็น การดันที่ชัดเจนนะคะเห็นเห็นตรง สีขาวๆนะคะ ตรงเนี้ยที่เขียนว่า ovary ไหมตรงนี้ใช่ไหมคะเป็น รังไข่ของเราแล้วไข่ที่อยู่ในเนี้ยอยู่ในรังไข่เนี่ยก็จะถูกพุชออกมานะคะออกมาที่ท่อนำไข่นะเอ่อไอ้ตรงเนี้ยแหละค่ะที่เรียกว่าระยะตกไข่คือไข่รังไข่เนี่ยขับไข่ออกมาเข้าสู่ท่อนำไข่นะคะประมาณนี้เนาะซึ่งระยะเนี้ยสั้นๆแค่ วันหนึ่งสองวันไม่เกินไม่เกินนี้นะคะเอ่อระยะเนี้ยนะอ่ะครูกลับมาที่ หน้านี้ นะคะระยะที่สองที่เป็นระยะตกไข่เนี่ยนะคะ เอ่อมันจะต้องมีลักษณะต่อเนื่องมาจากระยะที่หนึ่งคือหยินในระยะที่หนึ่งเนี่ยจะต้องเต็มนะคะจะต้องจะต้องเก็บสะสมหยินในระยะที่หนึ่งให้มากจะต้องเก็บบำรุงเลือดให้มากคือเลือดจะต้องเต็มพลังฝั่งหยินเนี่ยจะต้องเต็มมันถึงจะส่งให้เอ่อเหมือนกับว่าตัวรังไข่เนี่ยพุชหรือตัวท่อนำไข่เนี่ยมันสามารถซักหรือดูดไข่ออกมาได้นึกออกไหมคะอ่ามันจะสอดคล้องกับ ลักษณะของสัญลักษณ์ไทชิอะค่ะว่าเวลาที่เราพูดถึงว่าเวลาพลังฝั่งหยินเนี่ยจะเคลื่อนไปฝั่งหยางเนี่ยหยินจะต้องเต็มไอ้ฝั่งสีดำๆเนี่ยจะต้องเต็มแน่นนะคะเต็มที่แล้วมันถึงจะผลักขึ้นเป็น energy ที่ผลักคือมันจะต้องลงลงเยอะมากเลยลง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 แล้วมันถึงจะผลักให้ขึ้นกลายเป็นฝั่งหยางได้เป็นพลังงานที่พุ่งขึ้นทางด้านบนได้ ฉะนั้นในระยะนี้นะคะเขาก็จะเน้นในเรื่องของการบำรุงลมปราณคือชี่เนี่ยจะต้องเคลื่อนได้ดี เลือดเนี่ยก็จะต้องเอ่อไหลเวียนได้ดีอย่าลืมนะคะลมปราณหรือชี่กับเลือดเนี่ยเขาจะไหลคู่กันนะคะอย่างพูดพูดง่ายๆก็คือว่าลมปราณเนี่ยจะเป็นตัวที่พาให้เลือดเนี่ยเคลื่อนชี่เคลื่อน เลือดก็เคลื่อนนะคะเขาจะต้องไปด้วยกันนะดังนั้น part นี้นะคะเราจะต้องบำรุง มันก็ต้องบำรุงต่อเนื่องมาจาก phase หนึ่งนะคะ phase หนึ่งเนี่ยจะต้องเต็มหยินจะต้องเต็มมันถึงจะสามารถ push ไข่ออกมาจากรังไข่แล้วก็เข้าไปในท่อนำไข่ได้นะ นี่คือระยะที่สองพอหลังจากที่ไข่ตกออกมาแล้วใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยมันก็จะไปสู่ในระยะที่สามนะคะระยะที่สามเนี่ยมันจะมีการเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นเฟสของเฟสหยางละนะครูครูกลับไปที่รูปนี้นิดหนึ่ง นะคะอ่าพอมาถึงระยะที่สามเนี่ยเป็นระยะหลังไข่ตกอุณหภูมิร่างกายอะค่ะมันจะสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะเพราะว่าตัวฮอร์โมนที่มีบทบาทในช่วงนี้คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งทางแพทย์แผนจีนเนี่ยบอกว่าเป็นเอ่อฮอร์โมนฝั่งหยางเป็นฮอร์โมนฝั่งหยางเพราะว่ามันทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยสูงขึ้นร่างกายของเราจะร้อนขึ้นช่วงนี้เราจะรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่า แล้วก็มีชีวิตชีวาเหมือนกับว่าเราจะเอ่อทำเอ่อออกไปมีความรู้สึกอยากจะออกไปทำอะไรกลางแจ้งนะคะออกกำลังหนักๆได้นะช่วงนี้จะเป็นเป็นเป็นช่วงที่ที่เอ่อฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน เยอะนะคะอุณหภูมิในร่างกายก็จะสูงขึ้นแล้วอุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นเนี่ยตัว ลักษณะของในโพรงมดลูกอะค่ะตรงเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยนะคะก็จะเริ่มสังเกตนะคะสีชมพูด้านล่างที่เป็นปลาวาฬเนี่ยก็จะเริ่มหนาขึ้นคือพร้อมมากแล้วที่จะให้ไข่กับสเปิร์มที่ปฏิสนธิแล้วเนี่ยเข้าไปนะคะฝังตัวอยู่นะคะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนเขาเรียกว่าฮอร์โมนสำหรับคุณแม่อะค่ะ คือเหมือนกับเตรียม เตรียมให้ให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยพร้อมที่จะรับ เซลล์ที่ปฏิสนธิแล้วเนี่ยเข้าไปฝังตัวนะคะ part เนี้ยก็จะเป็น part หรือ phase ที่เราเรียกว่าหยาง phase นะคะใน part ในใน phase ที่สาม อ่ะ นะคะพอพ้นทีนี้ phase ที่สามกับ phase ที่สี่อะค่ะมันจะมีความต่อเนื่องกันเขาบางทีเขาก็จะไม่พูดว่าเป็น phase สี่ phase สาม phase สี่เนี่ยเขาจะรวมด้วยกันไปเลยเป็นสิบสี่วันแล้วก็ไปถึง phase ที่คือมีประจำเดือนไปเลยนะคะแต่ในนี้ครูแบ่งออกมาให้ชัดเจนว่าเฟสสามเนี่ยจะกินเวลาอยู่สักประมาณเจ็ดวันแล้วพอเฟสที่สี่เนี่ยก็จะกินเวลาอีกสักประมาณเจ็ดวันนะคะเฟสที่สี่เนี่ย จะเป็นเฟสที่เรามีอาการก่อนมีประจำเดือนนะคะอาการไม่พึงประสงค์ก่อนมีประจำเดือนที่เขาเรียกว่า พี เอ็ม เอส นะคะพวกอะไรอะบวมตัวบวมเอ่อรู้สึกว่าท้องน้อยบวมเจ็บหน้าอกหงุดหงิดอยากกินของหวานอะไรพวกนี้อ่าก็ก็จะเกิดขึ้นในประมาณช่วงเจ็ดวันนะคะก่อนที่มีประจำเดือนเฟสนี้เขาก็จะบอกว่าเอ่อ เราจะต้องปรับนะคะแล้วก็ดูแล อวัยวะก็คือตับ ลมปราณที่ตับเนี่ยจะต้องสามารถเคลื่อนได้ดีนะคะ แล้วก็อาการ พี เอ็ม เอส ที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะจะเกิดขึ้นเพราะว่าเรามีปัญหากับตับนะคะลมปราณตับเนี่ยที่อั้นคั่งอยู่ นะคะ เฟสนี้ก็ จะค่อยๆเขาเรียกว่าหายไปอาการจะหายไปเมื่อเราเข้าสู่เฟสที่ห้าคือมีประจำเดือนออกมานะคะเฟสที่ห้าเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ต้องบำรุงไม่ต้องเอ่อมีมีบำรุงได้นิดหน่อยแต่เป็นการบำรุงเพื่อให้เรารู้สึกว่าสบายเนื้อสบายตัวในช่วงนั้นแต่เราไม่สามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงเอ่ออาการต่างๆที่เกิดขึ้นได้เช่นเราจะเปลี่ยนแปลงสีเลือดประจำเดือนหรือจะเปลี่ยนแปลงอาการปวดลดอาการปวดอะไรพวกนี้นะคะเอ่อมันจะต้องทำมาก่อนก่อนที่จะมาถึงเฟสที่ห้าเฟสที่ห้าเนี่ยคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นผลกรรมแล้วอะค่ะว่าก่อนหน้านั้นเราทำอะไรมานะคะถ้าเราทำดีมาเนี่ยผลกรรมที่ได้รับเนี่ยก็คือเราก็จะเข้าสู่เฟสที่ห้ามีประจำเดือนแบบสบายๆไม่มีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นนะคะให้ให้ให้รู้สึกรำคาญใจประมาณนั้นนะครูก็จะแบ่งอย่างเงี้ยออกเป็นห้าเฟสและแต่ละเฟสเนี่ยก็จะมีการดูแลที่ต่างต่างกันออกไปเฟสหนึ่งเน้นดูแลเลือดและเน้นอวัยวะคือไต เฟสที่สองเนี่ยเน้นยังคงดูแลเลือดดูแลลมปราณนะคะก็คือยังคงต้องดูไตอยู่นะคะแล้วก็ดูม้ามเช่นเดียวกันเฟสที่สามเนี่ยปรับสมดุลลมปราณและพลังฝั่งหยางเราก็จะต้องดูไตดูม้ามนะคะม้ามเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่ที่ โปรเจสเตอโรนนะคะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเนาะเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วแล้วพอเฟสที่สี่เนี่ยไปดูเรื่องของตับนะคะแล้วก็จะเคลื่อนเข้าสู่เฟสที่ห้าเฟสที่ห้าเนี่ยจะเป็นเฟสที่ balance นะคะเป็นเป็นธรรมชาติของเราซึ่งฮอร์โมนจะไม่มีบทบาทนะคะทั้งสองตัวเลยเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนจะไม่มีบทบาทแล้วนะคะประมาณนี้ อ่าครูไปต่อเนาะ